สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีตั๋วทั่วไทย
Check in Thailand
เยือนของดี
ถิ่นอีสานค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่นี่เลยค่ะน้องปุ้ย
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 ค่ะ
ดูข้างหลัง
โอ้โหนู่น
โอ้โห ยาวมากข้างหลังก็ข้ามไปประเทศลาวนะคะ
แล้วสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยหนูสงสัยว่านอกจากจะใช้ข้ามไปแล้วเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรข้ามไปข้ามกลับ
ข้ามกลับ ข้ามไปปุ๊บก็ข้ามกลับด้วย
นั่นแหละค่ะ
พูดเล่น
โอ้โห วัตถุประสงค์เนี่ยคืออะไร
วัตถุประสงค์ก็คือการคมนาคมนะคะขนส่งการท่องเที่ยวแล้วก็การเชื่อมโยงระหว่าง
อืม
ไทยลาวนะคะเวียดนาม
อืม
ตอนใต้ของจีน
อืม
ก็คือจริงๆแล้วเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะ
แต่ว่าพี่อ๋อมขานอกจากเราจะมาเยือนของดีถิ่นอีสานเราจะมาที่นี่แล้ว
ค่ะ
ที่นครพนม
จังหวัดนครพนมมีของดีเยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าอีสานเนี่ยเที่ยวเท่าไหร่ก็เที่ยวไม่หมดเพราะว่าของดีเพียบจริงๆวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันเราไปดูภารกิจตีตั๋วช็อปกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้คุณผู้ชมส่งอะไรมาค่ะ
อ่ะ ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ๋อมน้องชื่อน้องเบลนะคะน้องเบลมีภารกิจมาให้พี่อ๋อมช่วยปฏิบัติค่ะน้องอยากได้ของเล่นสำหรับหลานค่ะหลานน้องเบลอายุ3 ขวบแล้วค่ะกำลังซนเลยทีเดียวหวังว่าภารกิจนี้คงไม่ยากเกินไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
นั่นแหละค่ะภารกิจนี้ รับรองเลยว่าเราจะไปทำให้สำเร็จ
พูดได้ว่าจัดให้เลย
แน่นอนค่ะแต่ว่าไปเที่ยวดีกว่าน้องปุ้ย
ไป
ช่วงตีตั๋วเที่ยวต้องปุ้ยพาพี่ไปเที่ยวไหนเนี่ย
ถ้าพูดถึงจังหวัดนครพนม ต้องนึกถึง
ใช่
ยังไม่ทันนึกเลย
นึกแล้ว
นึกตอนไหนอะ
สวยๆเลยอลังการ
ส่งคนนี้
ใช่แน่ๆคุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปตีตั๋วเที่ยวพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ่ะ ไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มาแล้วค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะช่วงตีตั๋วเที่ยวค่ะน้องปุ้ยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เราอยู่ที่นี่เลยค่ะวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม
ใช่แล้วโหมีความสวยงามอลังการมากๆค่ะพี่อ๋อม
สวยมากๆน้องปุ้ยเพราะว่าเราเดินทางมาที่นี่อย่างสะดวกสบายนะคะเพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ1672เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยก็เอื้อเฟื้อเรียกได้ว่าข้อมูลอย่างดีมากๆสำหรับเราสองคนนะคะเราโทรไปสอบถามข้อมูลเรียบร้อย แล้วที่สำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมคะมาที่นี่นะคะ การแต่งตัวดูนี่ห้ามใส่หมวก
ค่ะ
และถ้าเกิดใส่กางเกงขาสั้นมานะคะ ไม่ได้คือใส่อะไรสั้นๆมาไม่ได้เขาก็จะมีผ้าถุงให้เปลี่ยนด้วย
อันนี้
เพื่อไม่ให้แกเสียเวลาดีกว่าน้องปุ้ย
ค่ะ
พาเที่ยวได้ไหม
ได้เลย
โอเค พร้อมแล้วไปชมความสวยงามของวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
นี่
นี่ค่ะพี่อ๋อม
ค่ะ
หลังจากที่เราเดินเข้ามาเราก็จะเห็นความสวยงามแล้ว และด้านหน้าของเราเนี่ยคือ
อ่ะ
พระมารวิชัยศาสดา
ค่ะ
นี่และด้านข้างๆของเราก็คือเป็นพระประจำวันเกิดนั่นเองพี่อ๋อมรู้ไหมว่าพระธาตุพนมเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันอะไร
เมื่อไรอ่ะ
วันอาทิตย์ เดี๋ยวเราไปสักการะบูชาพระมารวิชัยศาสดากันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ได้เข้ามาข้างในนะคะคุณผู้ชมตาแล้วแบบว่าสวยงามมากๆงดงามจริงๆข้างหลังออฟค่ะก็คือองค์พระธาตุพนมนั่นเององค์พระธาตุพนมมีความเป็นมายังไงรู้ไหมคะน้องปุ้ย
อืม อืม ยังไงคะพี่อ๋อม
ก็คือตามตำนานอุรังคธาตุค่ะน้องปุ้ยคะมีท้าวพญาทั้ง5ผู้เป็นใหญ่ได้ทรงสร้างอุโมงค์ขึ้นมา
อืม อืมอุโมงค์เนี่ยคืออุโมงค์ในภาษาอีสานนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วเพื่อทรงประดิษฐานพระอุรังคธาตุค่ะโดยสร้างโดยดินดิบ
ดินดิบดินดิบมันคืออะไรคะพี่อ๋อม
ดินดิบก็คืออิฐดิบนั่นเองใต้ฐานพระธาตุพนมค่ะคุณผู้ชมคะได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเป็นกระดูกส่วนหน้าอกค่ะน้องปุ้ยนะคะ
อื ม
ได้เห็นแล้วหรือยังน้องปุ้ยเห็นไหมมีคนมาแบบว่ากราบไหว้สักการะบูชาที่องค์พระธาตุพนมเยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครมาที่จังหวัดนครพนมนะคะก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ
แล้วที่สำคัญเลยนะคะ พระธาตุพนมองค์นี้ ไม่ใช่องค์แรก
เอ้า
เป็นองค์ที่สอง
โห
เพราะว่าองค์แรกเนี่ยล้มไปแล้วเพราะว่าโดนพายุเยอะในช่วง
อืม
2518 ก็ได้บูรณะนะคะขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ไปที่อื่นนะที่เดิม
แต่ต้องยังตั้งอยู่ที่เดิมณฐานเดิมเลย
แล้วคุณผู้ชมสังเกตบนยอดพระธาตุพนมค่ะสีทองเป็นทองคำแท้หนัก110กิโลกรัมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามบริเวณรอบๆพระธาตุพนมกันไหมน้องปุ้ย
โอ้โห อ่า ได้เลยค่ะพี่อ๋อม
ไปค่ะคุณผู้ชมคะไปชมความสวยงามพร้อมๆกันไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะคุณลุงคะคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ70
คุณลุงอยู่เป็นคนที่จังหวัดนครพนมเลยใช่ไหมคะ
ที่เกิดที่นี่นะเกิดที่พระธาตุพนมนี่
อืมและในช่วงที่เกิดพายุนี่คือคุณลุงอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไหมคะหรือว่า
ประ
ทราบเรื่องไหม
มาณปี 2518 นะฝนก็ตกหนักในช่วงนั้นในวันที่ 12 สิงหานี่นะน้ำก็เซาะลงมาเรื่อย ทีนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกา องค์พระธาตุพนมก็พังลงทางด้านทิศตะวันออก
แล้วใช้เวลาในการบูรณะนานไหมคะ
ก็ประมาณ3 ปี
คุณลุงคะคนที่มาที่พระธาตุพนมแห่งนี้ค่ะคือส่วนมากคุณจะมาขออะไรคะมาขอพรเรื่อง
โอ้เยอะมันหลายอย่างกระทั่งขอลูกขออะไรก็ขอหมด
แล้วได้สมความปรารถนา
ได้สมความปรารถนา
อยากให้คุณลุงเหมือนเชิญชวนประชาชนที่แบบว่าไม่เคยมาที่นี่ค่ะแต่ว่าอยากจะมาชมความสวยงามของที่นี่
วันนี้ก็ เชิญชวน อันพุทธศาสนิกชนญาติพี่น้องบางคนก็เห็นในรูปในภาพแล้วก็อยากมาคือได้ชื่นใจอิ่มอกอิ่มใจ มาเห็นพระธาตุ
โอเคขอบคุณค่ะคุณลุงขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยน้องปุ้ยอิ่มบุญที่นี่เนี่ยนะคะวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารมีความสวยงามมากๆนี่คือได้มาเห็นกับตาตัวเองนี่แบบถึงกับแบบอึ้งอลังการมากๆเลยนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะคือดูทีวีคุณผู้ชมบอกว่าสวยแล้วอยากให้มาเจอของจริงอยากให้มาเห็นของจริงและสัมผัสบรรยากาศจริงๆแบบนี้
ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะบอกว่าที่ภาคอีสานของเรานะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งอารยธรรมของประเทศแล้วก็ของโลกเลยก็ว่าได้
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ข้อมูลว่าแบบว่าจังหวัดนี้เราจะมายังไงมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจง่ายดายมากๆเลยค่ะ
ทำยังไงคะ
ข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือเบอร์1672เบอร์เดียวเที่ยว
ทั่วไทย
ค่ะเลิศมากๆ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงตีตั๋วเที่ยววันนี้ของเราหมดเวลาลงแล้วแต่ว่ารายการของเรายังไม่จบ
ยังสิ
ใช่เพราะว่าช่วงหน้าเราจะไปทำภารกิจตีตั๋วช็อปกันค่ะ
อับดุลไอ ทำภารกิจอะไร
ไม่บอก
อ้าวอยากรู้
ไม่บอก
อยากรู้แล้ว
ติดตามดูช่วงหน้า
ช่วงอะไร
ช่วงภารกิจตีตั๋วช็อป
โอเคค่ะสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นโตใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักใจ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีตั๋วทั่วไทย
Check in Thailand เยือนของดีถิ่นอีสาน
Don't wanna be an American idiot. Don't want a nation under the new media. Hey, can you hear the sound of hysteria? The subliminal mindfuck America.
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาแล้วค่ะช่วงภารกิจตีตั๋วช็อปวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนอับดุลเอ้ยอยู่ไหน
ริมของ
โค้งข้างหลังนี้
นี่เลย
สวยไหม
สวยมากข้างหลังของเราเป็นเพื่อนบ้าน
ลาว
ใช่แล้ว
ไปข้ามกลับบ้านไปเลย
ขอเที่ยวเมืองไทยก่อนได้ไหมอะ
ทำไม
เรารักเมืองไทย
วันนี้นะคะภารกิจของเรานะคะเรียกได้ว่าเป็นภารกิจไงอะ
เป็นภารกิจที่เรียกได้ว่าย้อนวัยเด็ก
ย้อนวัย
ย้อนวัยขอท่าย้อนวัยใหม่อีกที
ย้อนวัย
พร้อมหรือยังจะไปทำภารกิจ
พร้อมภารกิจเป็นไงอะ
ภารกิจเป็นนะจะบอกว่าเรียกได้ว่าเอ้ยอย่างนี้
กำลังภายใน
เอ๊ะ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 อย่างงี้
เฮ้ยอะไรอะคุณผู้ชมอยากรู้แล้ว
ไปดูไหม
ไป
ไป
ทางนี้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวอยู่ที่ไหนเนี่ย
พี่อ๋อมหนูว่าเราเดินกันง่ายกว่าแล้วล่ะเนี่ยภารกิจของเรา
คือ
เราอยู่ที่เนอร์เซอรี่
เนอร์เซอรี่
เจียมจิตเนอร์เซอรี่
ที่นครพนม
ใช่แล้วเราก็จะมาทำภารกิจกันในวันนี้
ที่นี่เขาบอกว่ามีภารกิจที่โดดเด้งมาก
โอเคพร้อมแล้ว
พร้อมปะไปทางไหนทางนี้ป่ะ
ทางนู้น
นี่ไงเด็ก
นี่เพื่อนหนู
เพื่อนไปหาเพื่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ภารกิจของเราอยู่ตรงที่ไหนคะน้องปุ้ยคะ
เจียมจิตแป้งโดค่ะ
เจียมจิตแป้งโด
เจียมจิตแป้งโดค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เจียมจิตแป้งโดนี่คือแป้งโดนี่คือเหมือนกับดินน้ำมันหรือเปล่าคะคุณครูคะ
ค่ะคุณลักษณะเหมือนดินน้ำมันค่ะ ใช้ปั้นเพื่อพัฒนาการเด็กนะคะแต่ว่าคุณภาพของมันไม่ใช่ดินน้ำมันค่ะ
มันคืออะไรคะ
เป็นของเล่นเด็กค่ะ
เป็นของเล่นเด็กคือถ้าเกิดว่าเด็กเล่นดินน้ำมันเขาจะมีสารสังเคราะห์เยอะใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะมีสารสังเคราะห์เข้าปากก็ไม่เป็นไรค่ะ
เข้าปากไม่เป็นไรด้วยแล้วกลืนลงไปเป็นไรไหมคะ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะมันมีส่วนผสมของแป้งของเกลือของน้ำอะค่ะ
แป้งอเนกประสงค์
ค่ะแป้งอเนกประสงค์นะคะ
เดี๋ยวจะเอาไม่ให้ชิมนะคะ เดี๋ยวจะชิม
อุ้ยให้ชิมได้ด้วย
ชิมดมดูนะคะ นี่คือกลิ่นกล้วยหอม
เฮ้ยคุณผู้ชมกลิ่นกล้วยหอมเป็นกล้วยหอมจริงๆชิมดิชิม
อันนี้ค่ะ อันนี้
ชิมคุณครูมีรสสตรอเบอรี่ไหม
มีค่ะสตรอเบอรี่สีแดงมีสตรอเบอรี่ให้ดู
หนูอยากกินรสสตรอเบอรี่
มี9สี9กลิ่นอ่ะก็เค็มนะคะ
มีเกลือด้วยไงคะ
มีสตรอเบอ
รี่มาแล้วเดี๋ยวได้รู้สตรอเบอรี่หนูกินแล้วค่ะเชิญ
สตรอเบอรี่
เค็มอ่ะ
เค็มพอเค็มแล้วเด็กเขาก็จะไม่ทานต่อ
แต่ว่าคือคุณผู้ชม
ค่ะ
ที่คุณครูบอกเมื่อกี้ ถ้าเค็มปุ๊บเด็กจะคายเลย ก็คือไม่เป็นอันตรายอยู่แล้วแล้วมันไปทำมาจากแป้งด้วย
ไม่เป็นอันตราย
ให้คุณครูสอนปั้นได้ไหมอะคะคุณครูคะ
ค่ะได้ค่ะ
นี่เสร็จแล้วหนอนทั้ง เราจะไปทำวิธีทำอันนี้กลับบ้านแล้วนะ
ที่ไหนอะ
ตรงนั้นน่ะ
ไปดีกว่า นี่กรรมวิธีมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำแป้งโด
แป้งขอโดจริง
แป้งโด แป้งโดกันนะคะ
สวยได้ใจ
อุ้ยสวยอ่ะปอกคออ่ะ
ออกมาเลย
คุณครูคะมีอะไรบ้างคะข้างหน้าออกตรงนี้
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ใช่
อันนี้เป็นน้ำกับเกลือนะคะเราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำกับเกลือค่ะ เอาไปต้มก่อน
ค่ะค่ะอันนี้คือส่วนผสมของแป้งกับผงฟูนะคะ
แป้งกับผงฟู
ค่ะอันนี้น้ำมันพืชค่ะ
น้ำมันพืชค่ะ
สีและกลิ่น
ค่ะงั้นเดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนการทำแป้งโดกันเลยดีกว่าโอเคค่ะขั้นตอนที่หนึ่งทำไงดีคะ
โอเค
เริ่มเลยค่ะใส่น้ำมันก่อนนะคะใส่น้ำมันลงไปนะคะ
ใส่น้ำมันใส่น้ำมัน ลงไป
เสร็จแล้วเราก็จะตวงสีกับกลิ่นค่ะ
สี
อันนี้เป็นกลิ่นนะคะ
อันนี้
เป็นกลิ่นค่ะ
กลิ่น
แล้วก็เอาแป้งที่เราร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยใส่หมดเลยเหรอคะ
อันนี้เป็นแป้งที่ผสมกับผงฟูเรียบร้อยแล้ว
ใส่มาเลยค่ะ แล้วก็ร่อนแล้วเรียบร้อยเพราะว่าค่ะ
ร่อนแล้วด้วยต้องร่อนแล้วเพราะว่าถ้าเกิดไม่ร่อนมันจะเป็นก้อน
เพราะว่า เวลาเรากวนนี่นะคะเราจะใส่แป้งทีหลัง ถ้าเราเอาน้ำเอาแป้งลงแล้วน้ำเทลงมันจะเป็นก้อนมันจะเหนียวมันจะกวนลำบาก
นี่เนียนเลย
อ่ะ อันนี้เนียนแล้วใช่ไหมคะครูคะ
ค่ะค่ะจะได้แล้วค่ะได้แล้วยัง
ใช้ได้แล้ว
อ่ะ
ใช้ได้แล้วแล้วเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ใช้ได้
เราก็
แล้วไปกวนเลยค่ะ
แล้ว ต้องไปกวน
ไปกวนบนเตา
ค่ะไปกวนบนเตา กวนไฟแรงไม่ได้นะคะต้องไฟอ่อน
อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูขั้นตอนการทำอันนี้เปล่า
ๆไปกวนก่อนค่ะ
ใช่ต้องไปกวนนี้
งั้นเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำในตอนขั้นตอนการกวนกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่อุ่นๆโอ้ยแอบโดนมือหลังจากที่เราออกมาจากกระทะแล้วก็จะมานวดอย่างนี้นะคะนวดออกมาจากกระทะปุ๊บนวดเลย
แล้วปุ้ยลองนวดดิพี่ปุ้ย
หนูลองได้ไหมคะ
ให้น้องนวดได้ไหมคะได้อ่ะพี่ปุ้ยนวด
เฮ้ย
อ่ะนวดอ่ะแรงๆ
พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเสร็จแล้วก็จะมาใส่กระปุก
กลายเป็นแบบนี้ แต่ปุกแบบนี้
ใช่ไหมคะ
ก็กลายเป็นแป้งโดที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะในกระปุกกระปุกละ30 บาทเองแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณค่ะเจียมจิตแป้งโดค่ะแล้วก็จะบอกว่าที่นี่นะคะยังเปิดเนอร์เซอรี่ด้วย
ได้มากๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะติดต่อได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะได้แป้งโดที่ เสริมทักษะให้กับน้องๆนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าไม่มีสาร
ใช่แล้วค่ะ
พิษ
ไม่มีสารตกค้างด้วย
เจือปน ไม่มีสารตกค้างก็ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะติดต่อได้เลยตามนี้เลย
ตามนี้เลย
โอเคภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วน้องปุ้ยแล้วช่วงหน้าเราเจอกันต่อดีไหม
ช่วงหน้าเราจะไปชิลต่อ
เลิศเลยค่ะแต่อีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะในตีตั๋วชิว
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีตั๋วทั่วไทย
Check in Thailand เยือนของดีถิ่นอีสาน
Don't wanna be an American idiot. Don't want a nation under the new media. Hey, can you hear the sound of hysteria? The subliminal mindfuck America.
สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มาถึงช่วงตีตั๋วชิลกันแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เรามาชิลกันที่จังหวัดนครพนม เพราะว่าเราโทรไปถามข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1672 เขาบอกว่าให้มาชิลที่นี่
ที่นี่เลยที่โรงแรมนครพนมริเวอร์วิวค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ ทุกห้องเนี่ยทั้งหมด 122 ห้องมองเห็นวิวแม่น้ำโขงได้หมดเลย
อยากเห็นความสวยงามของบรรยากาศแม่น้ำโขงแล้วก็บรรยากาศภายในโรงแรมด้วยถ้างั้นพาคุณผู้ชมเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเองนะคะ ยังสวยขนาดนี้ แล้วห้องพักจะสวยขนาดไหน ถ้าอย่างนั้นเราไปดูห้องพักพร้อมๆกันเลยค่ะ
หุย
สุดยอด
อันนี้แบบสบายมากเลยอะมีเตียงคู่นะคะเหมาะกับแบบมากับครอบครัวมากับเพื่อน
อ้า ว นี่เลยที่เราบอกตั้งแต่แรก
เปิดได้เปิดได้
อ๋อ
มองแสงระยิบระยับในแม่น้ำโขง เปรียบเสมือนได้ว่ามีเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมา
คือเงินวิบวับวิบวับวิบวับอย่างนี้
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา มามา มา
ทำไม
ให้เงินเข้ามาเข้ามา
อ๋อ
ไม่ต้องมาข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำ
เป็นสระว่ายน้ำมันก็จะบอกมองเห็นเมืองนครพนมเห็นเมืองที่แบบเลาะริมโขงไปเรื่อยเดี๋ยวหนูพาไปดูห้องของหนูห้องหนูจองไว้อย่างเลิศ
ได้ อันนี้เรียกได้ว่าเลิศแล้วนะ
เลิศกว่านี้เลิศกว่านี้
มีอีกไหม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นี่แค่ห้องแรกนะเนี่ยปิด
ใช่
ไหน
นี่หนูจองไว้แล้ว
โอ้โห
เห็นไหม
อุ้ยอันนี้มีเคาน์เตอร์บาร์ที่แบบว่าสะดวกสบายมากๆเลยอะ
พอเรา cooking ปุ๊บทำอาหารเสร็จแล้วก็มานั่งดูทีวีแต่ว่า
ฮะ
นี่
เห็นวิวแม่น้ำโขง
โอ้ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน เป็นยังไง
อุ้ยเหมือนบ้านเลยอะ
เดี๋ยวดูห้องน้ำเรา
แต่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ
นี่ไง
ฮะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆแล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำที่อยู่บริเวณภายใน
แช่น้ำได้ไหม
ได้นี่ไงนี่ก็จะเป็นที่แช่น้ำ
มีอีกอันนี้นี่เรียกได้ว่าห้องเลิศแล้วนะ
เลิศนะ
ไปเจอห้องนี้เดี๋ยวพี่อ๋อมขอแนะนำเลยห้องนี้นี่ สุดยอดอ่ะ นี่พี่ขอแนะนำห้องนี้เลยนะคะห้องนี้ชื่อว่าห้อง President Suite มีห้องรับแขกมีโต๊ะรับประทานอาหารนั่งทานข้าวไปนะจิบกาแฟ ตื่นขึ้นมาโอ้โห
โอ้โห
เป็นวิวแบบว่าพาโนรามาคือจริงๆแล้วในห้อง President Suite เนี่ยมี 2ห้อง
ค่ะ
มีห้องใหญ่กับห้องเล็กหน่อย
ให้หนูห้องไหนอะ
แต่ก็ไม่ได้เล็กนะเข้าไปดูกันไหมล่ะ
ไหนอ่ะ
นี่
โห
ที่บอกเล็กเนี่ยก็ไม่เล็กนะเนี่ย
ไม่เล็กนะ
ห้องน้ำก็สะดวกสบายเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวนะคะสำหรับห้องนี้
นี่เลย
ไปดูห้องใหญ่ไหม
วิอยากเห็นห้องพี่ออกมา
เฮ้ย
อ้าว ทำไมอะ
เข้าได้2ทางไงนั่งสิคะนั่ง เป็นห้องทำงานคุณผู้ชม เมื่อกี้ที่บอกว่าเข้าไปดูห้องไปนี่พาไป
อุ้ย
สบายไหมล่ะ นี่ดูวิวดูวิวก่อนดูวิว
โอ้โห
ห้องนี้นี่เห็นวิวทุกห้องเลยนะเนี่ย
ใช่
เพราะเห็นวิวแม่น้ำโขง
วิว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 หนูเคยบอกพี่อ๋อมว่าเกิดว่าห้องน้ำที่เนี่ยเลิศมาก
ฮะ พี่จะขอแนะนำเลยดีกว่า
ก็เนี่ยพิเศษแค่นี้เห็นไหม
ฮะ
วิวก็ไม่มี
หันไป
ของเรา
ทางซ้ายก่อนหันไปทางซ้ายก่อน
เฮ้ย
แช่เลย แช่ลงไปนอน แช่ได้2คนด้วย นี่ ห้อง President Suite นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดมาพักเนี่ยต้องโทรจองก่อนเพราะมีห้องเดียว
ไหนเสื้อผ้า
เป็นห้องแต่งตัว นี่
เฮ้ย
เข้าไปสิเข้าไปเลย
โอ้
ขังเดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าคุณผู้ชมเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะอาหารอร่อยมากแล้วก็มองเห็นวิวแม่น้ำโขง
อ๋อ
ปล่อยไว้ตรงนี้แหละไป
โอ้ รังแกเขาอีกแล้วอ่ะหมอฟ้องแม่ว่าพี่อ๋อมแกล้งอ่ะอยู่ห้องอาหารชัวร์เลยไปไหนไม่เคยรอ
นี่
บรรยากาศว่าสดชื่น
ชิลไงข้างหลังเป็นบรรยากาศวิวแม่น้ำโขงค่ะคุณผู้ชมที่สวยงามมากๆมีเรือขับผ่านนี่เรือเขาหาปลานะเฮ้ยพี่ปุ้ยเทศกาลอาหารกลุ่มสนุกคืออะไรอ่ะเนี่ย
นี่ ค่ะ เป็นเทศกาลของเขาเป็นการร่วมกันระหว่าง3จังหวัดเป็นโครงการ
มีจังหวัดอะไรบ้างคะ
มีสกลนครสอเสือนี่สอเสือสนุกนี่มาจากสกลนคร นอหนูนี่นครพนมสระอุกกอไก่นี่จากมุกดาหาร
เทศกาลอาหารกลุ่มสนุกนะคะ
นี่ค่ะก็จะเป็นชุดนี้เลย
เอาเป็นว่าแนะนำเลยน้องปุ้ยว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้นะคะเป็นหมูย่างใบชะพูค่ะส่วนอันนี้เป็นข้าวผัดหลนเค็มหมักนัดหมักนัดก็คือสับปะรดด้านนี้ก็จะเป็นสเต็กโพนยางคำกับส้มตำ
บางนั้นคืออะไรส่วนอันนี้ โอเคงั้นเริ่มลุยเลยเมนูแรกหมูย่างใบชะพู
เริ่ม นี่เลย
อร่อย หมูนุ่มแล้วก็แบบว่าหอมด้วย หอมใบชะพู เมนูนี้น้องปุ้ยอะไรนะ
ข้าวผัดหลนเค็มหมกนัด
6, 5, 4, 3, 2.
รสชาติสุดยอดเลยค่ะพี่อ๋อม
หลนแบบอร่อยมากน้องปุ้ย แล้วก็เนื้อปลานี่สดมากๆเลย
ทานแล้วเข้ากันสุดยอด
ใช่ อร่อยมากก็เรียกว่าเป็นเมนูที่ recommend เลยนะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้
เป็นสเต็กโพนยางคำกับส้มตำ
เนื้อนุ่ม ปกติถ้าเกิดเนื้อไม่นุ่มไม่ทานเลย
แล้วก็เข้ากันกับส้มตำด้วย
ส้มตำรสชาติเป็นเรียกได้ว่าต้นตำรับอะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาชิลแบบเราสองคนนะคะ มาที่นี่เลยค่ะ โรงแรมนครพนม River View เพราะว่ามองเห็นวิวแม่น้ำโขง
นี่
สำหรับช่วงเวลาตีตั๋วชิลของเราหมดแล้วเนอะ
หมดแล้วแต่ว่าพี่อ๋อมขาก็ต้องขอขอบคุณเบอร์นี้เลย 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ โทรไปสอบถามข้อมูลกันเลยนะคะ อยากจะมาเที่ยวภาคอีสานการท่องเที่ยวบอกได้หมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
นี่ค่ะแต่ตอนนี้ทานให้หมดเลยไหม
ค่ะ
9, 8, 7.
โอ้ยวันนี้เต็มอิ่มมาก ๆ เลยมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนม แต่ว่าวันนี้นะคะน่าเสียดายจริง ๆ เวลาหมดลงแล้วค่ะ ก่อนที่จะลาจากกันก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเวลาหมดความสนุกความสวยงาม สถานที่ท่องเที่ยวยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเราจะมาเยือนของดีถิ่นอีสานกันอีกค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะไปเยือนของดีถิ่นอีสานจังหวัดไหนต้องรอติดตามชมค่ะ
วันนี้นะคะ ลาไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะ อยากจะให้เราพาไปชิลที่ไหน หรือว่าอยากจะให้เราพาไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็แนะนำภารกิจมานะ ก็มาได้เลยตามนี้
ตามนี้เลย checkin_thailand@hotmail.com
ถูกต้องค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ลาไปแล้วนะคะ กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ครั้งหน้าค่ะ กับรายการตีตั๋วทั่วไทย
Check in Thailand เยือนของดีถิ่นอีสานค่ะ
ลาไปแล้วค่ะเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ
This used to be a fun house, but now it's full of evil clowns. It's time to start the countdown. I'm gonna burn it down.